กันดีกว่าครับ วันนี้เรามาเอาใจคนที่รักสัตว์กันบ้างดีกว่านะครับพี่แจนเลี้ยงสัตว์ไหมครับ
อืมค่ะ เลี้ยงค่ะ
พี่แจนเลี้ยงอะไรครับ
เลี้ยงกุ้งค่ะ
พี่แจนเลี้ยงกุ้ง
เลี้ยงกุ้ง
ปกติกุ้งนี่เขาต้องมันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงไม่ใช่เหรอครับพี่แจนมันต้องเลี้ยงในแบบในบ่อหรือใน
ตอนนี้เขากำลังฮิตกันนะพี่ไก่เลี้ยงกุ้ง
เป็นยังไงครับ
crayfish ค่ะคล้ายๆกุ้งมังกรตัวเล็กๆใช่ค่ะเลี้ยงเหมือนเลี้ยงเหมือนเลี้ยงปลาเลยค่ะแล้วก็ให้อาหารอาหารปลาแต่เป็นอาหารกุ้งแบบอาหารจมอะค่ะ
คือมันสามารถเลี้ยงในตู้ปลาได้อย่างเงี้ยเหรอครับ อ๋อ
ใช
ก็น่ารักอีกแบบหนึ่งแต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นข่าวดีนะครับสำหรับคนที่รักสุนัขครับเนื่องจากวันนี้เนี่ย
่ น่ารักค่ะ
หลายคนอยากจะเลี้ยงสุนัขแต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของอย่างเช่น
อืม
ไม่มีเวลาว่างบ้างหรือว่าสถานที่อาจจะไม่เอื้ออำนวยบ้างนะครับวันนี้เขาก็มีธุรกิจใหม่นะครับมามีการโดยการให้เช่าเจ้าตูบน้อยมาเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับจะเป็นยังไงนะครับไปชมกันเลยครับ
อืม ไปค่ะ
สำหรับธุรกิจนี้นะครับใช้ชื่อว่าเป็นธุรกิจในการให้เช่านะครับสุนัขนะครับไปเลี้ยงนะครับเพียงเปลี่ยนจากรถนะครับมาเป็นการเช่าเจ้าตูบนะครับที่มีชีวิตจิตใจมีอารมณ์มีความรู้สึกนะครับซึ่งขณะนี้กำลังมาแรงแล้วก็เป็นที่นิยมในหลายประเทศนะครับทั้งในเอเชียยุโรปและก็อเมริกาด้วยนะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่ธุรกิจนี้เนี่ยยังไม่มีในประเทศไทยนะครับ
ว้า
โดยที่ญี่ปุ่นนะครับสุนัขที่นำมาให้เช่านะครับก็มีให้เลือกหลากหลายสายพันธุ์ตามแต่จะเลือกกันเลยทีเดียวนะครับทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับราคาค่าบริการเนี่ยอยู่ที่ชั่วโมงละแปดร้อยบาทนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะได้ไปนอนเป็นเพื่อนที่บ้านเนี่ยนะครับก็ได้เหมือนกันเสียค่าบริการเดือนละ
อืม
สามพันสองร้อย บาทนะครับซึ่งทางร้านเนี่ยก็จะนำสุนัขแต่ละตัวนะครับไปทำงานเพียงหนึ่งครั้งต่อวันเท่านั้นนะครับแล้วก็จะคอยติดตามสอดส่องอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้น้องหมาเนี่ยถูกทำร้ายแล้วก็ใช้งานมากจนเกินไปนะครับซึ่งในธุรกิจนี้นะครับจะช่วยคลายเหงาให้กับชีวิตคนในเมืองญี่ปุ่นนะครับซึ่งกำลังได้รับความนิยมอย่างมากเลยในขณะนี้ครับพี่แจน
อืม อืมหรือว่าอย่างที่อเมริกาก็เหมือนกันนะคะแต่ว่าขั้นตอนเนี่ยจะยุ่งยากกว่ามากเลยค่ะโดยเขาจะมีเว็บไซต์นะคะชื่อ FlexPex ซึ่งผู้ที่จะเช่าเนี่ยต้องลงทะเบียนสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกก่อนนะคะแล้วก็จ่ายเงินค่าแรกเข้าเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญสหรัฐค่ะและจะมีคิดค่าบริการรายเดือนประมาณห้าสิบเหรียญค่ะแล้วก็ต่ออายุประจำปีนี่อีกประมาณร้อยเหรียญค่ะและเมื่อเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยบริษัทเขาจะเช็คประวัติพื้นที่แล้วก็ต้องตรวจสอบดูค่ะว่าผู้เช่าเนี่ยมีใจรักจริงๆหรือเปล่า จากนั้นเนี่ยก็จะฝึกอบรมค่ะแล้วก็สอนวิธีการดูแลน้องหมาอย่างถูกวิธีก่อนแล้วถึงจะยอมปล่อยให้เช่าได้ค่ะซึ่งน้องหมาที่เอามาเช่าเนี่ยก็จะมีอายุประมาณ หนึ่งถึงสาม ปีเสียค่าบริการเป็นรายวันค่ะแล้วก็ถ้าส่งมอบเกินเวลาเนี่ยก็ต้องเสียค่าปรับด้วยซึ่งค่าเช่าวันทำงานจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยจะถูกกว่าวันหยุดก็คือ ยี่สิบสี่ เหรียญกว่าๆจนถึง
คล้ายๆคนเลย
ใช่ จนถึงว่าถ้าเป็นวันศุกร์ถึงอาทิตย์เนี่ยก็จะมีผู้นิยมมากกว่าราคาก็จะแพงกว่าค่ะประมาณสี่สิบเหรียญ
<laughs> อืม เพราะว่าเวลาที่เรามีวันหยุดเราจะได้อยู่กับสุนัขนะใช่ไหมสำหรับธุรกิจนี้นะครับก็มีจุดเริ่มต้นนะครับมาจากการทำกิจกรรมนะครับเป็นอาสาสมัครนักบำบัดอาการให้กับ
ใช่ค่ะ
เด็กออทิสติกนะครับซึ่งใช้สุนัขมาเป็นตัวช่วยกระตุ้นความรู้สึกนะครับนึกคิดของเด็กเหล่านี้นะครับซึ่งธุรกิจให้เช่าสุนัขนี้นะครับเขาจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับโดยครอบคลุมพื้นที่ในลอสแองเจลิสนะครับเซนแล้วก็อีกหลายๆรัฐนะครับในสหรัฐอเมริกานะครับ
อืมน่าสนใจทีเดียวนะคะธุรกิจนี้แต่ว่าแจนก็เห็นนะว่าเดี๋ยวนี้ในไทยเนี่ยก็มีพวกร้านน้องแมวน้องหมาให้แบบเป็นคาเฟ่เนาะ
อืม ใช่สำหรับคนที่รักสุนัขนะครับแล้วก็รักสัตว์ต่างๆก็มีทาง่เลือกให้เราได้อยู่กับมันมากขึ้นแล้วก็ได้ทำกิจกรรมกับมันมากขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ไหม ใช ใช่ค่ะถึงแม้ว่าจะไม่มีเวลาในการเลี้ยงดูมันมากเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ
อืม